ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ต่อด้วยข้อ 94 นะครับ มาถึงประโยคมาก่อนเลย If Helen gets home before Sarah, please tell Helen to cook dinner in advance นะครับ เราก็ถาม which choice is definitely true? Choice ไหนนะครับ ที่ถูกต้องอย่างแน่นอน definitely นะครับ ความหมายเหมือน certainly นะครับ แปลว่าแน่นอนนะครับ แปลว่าแน่นอน โอเค ดูจากรูปประโยคครับ If Helen get home before Sarah นะครับ please tell Helen to cook dinner in advance แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเฮเลนกลับถึงบ้านก่อนซาร่านะครับ ขอให้บอกเฮเลนด้วยให้ทำอาหารล่วงหน้าไปเลย in advance แปลว่าล่วงหน้านะครับ ล่วงหน้าไปเลย โอเค โอเคครับ มาดู การใช้ if หมายความว่าไงครับ ถ้า if ก็คือถ้า แปลว่ามันมีโอกาสที่เฮเลนจะกลับถึงบ้านก่อนซาร่าก็ได้ หรือเปอร์เซ็นต์ที่ซาร่าจะกลับถึงบ้านก่อนเฮเลนก็ได้นะครับ แต่ประโยคนี้บอกว่าถ้าเฮเลนถึงบ้านก่อนซาร่าก็ให้ทำอาหารล่วงหน้าไปเลย แปลว่าถ้าสมมุติเฮเลนกลับบ้านหลังซาร่าเฮเลนต้องทำอาหารไหมไม่ เพราะฉะนั้นเฮเลนจะต้องทำอาหารแน่นอนไหม ก็ยังไม่แน่นอน มาดูข้อ A ครับ Helen may have to cook dinner. เฮเลนอาจจะต้องทำอาหาร ซึ่งข้อนี้จริงไหม จริงครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้เป็น if มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เฮเลนอาจจะกลับถึงบ้านก่อนซาร่าก็ได้ หรือซาร่าจะกลับก่อนเฮเลนก็ได้ ยังไม่แน่นอน เรายังไม่รู้จริง เพราะฉะนั้นการใช้ may แปลว่าอาจจะก็ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อ 94ตอบข้อ A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้ออื่นกันดีกว่าว่าทำไมผิดนะครับ ข้อ B ครับ Sarah is going to be home after Helen นะครับ ใช้ going to be แปลว่ามันเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้วครับ อันนี้แปลว่าอะไร ซาร่าต้องจะกลับถึงบ้านหลังเฮเลนแน่นอน ซึ่งจำเป็นไหมครับจำเป็นไหมครับว่าซาร่าต้องกลับถึงบ้านหลังเฮเลน ไม่จำเป็นครับ เพราะเขาใช้คำว่าถ้าแบบนี้ แปลว่ามันก็ยังพอมีเปอร์เซ็นต์ครับ ที่ซาร่าจะกลับถึงบ้านก่อนเฮเลน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดไป ตัดไป และยิ่งใช้ be going to ด้วยเนี่ย เพื่อแสดงความแน่นอนเนี่ย ใช้กับ if ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อ C ครับ Helen will get home first. Helen จะกลับถึงบ้านเป็นคนแรก นะครับ ซึ่งมันจำเป็นไหมครับจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับซาร่าอาจจะมาถึงบ้านก่อนก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเช่นกัน ต่อไปข้อ D dog ครับ Sarah will not cook today's dinner. ซาร่าจะไม่ต้องทำอาหารเย็นวันนี้จำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็นครับซาร่าอาจจะมาถึงก่อนเฮเลนแล้วก็มาทำอาหารก็ได้ หรือซาร่าอาจจะมาถึงก่อนแล้วไม่ทำก็ได้ นะครับ มันยังไม่มีอะไรชัวร์เลย นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งเหมือนกัน นะครับ ทั้ง 3 ข้อนี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแน่นอน มันคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ข้อเดียวเท่านั้นที่แสดงถึงความน่าจะเป็นคือข้อ A เพราะฉะนั้นคำตอบก็มีแค่ข้อ A เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้พี่เอามาเพื่อทดสอบน้องครับ ถึงความเข้าใจของการใช้ if ของน้องนะครับ เมื่อเราใช้คำว่าถ้าเนี่ย มันก็แปลว่า ถ้าไม่เป็นไปตามที่ตรง if บอกเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่เกิดนะครับ หรือเกิดตรงกันข้ามอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันยังเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน นะครับ โอเคนะครับ จบไปสำหรับข้อ 94 นะครับ